ลูกกล้วยแล้วยุบเป็นเรื่องธรรมดา จริงเหรอ No ไม่จริงค่ะ เพราะความจริงก็คือถ้าหน่อกล้วยมันดี แล้วคุณก็ปลูกเป็นไม่มีทางที่กล้วยปลูกไปแล้วจะยุบ มันมีแต่เอาลงหลุมไปแล้ว มันจะไปได้ต่อเลย เป็นเพราะว่าคุณหรือเปล่าที่คุณปลูกไม่เป็น แต่คุณปลูกไม่เป็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่สาเหตุหลัก เพราะคุณยังแก้ไขได้ คุณไปถามคนที่เขาปลูกเป็น คนที่มีประสบการณ์ในการปลูกกล้วย และสาเหตุหลักๆเลยนะ มันมาจากขั้นตอนของการขุดขึ้นมานั่นเอง เพราะคุณคิดดีๆนะ หน่อกล้วยมันอยู่ในดินของมันดีๆอ่ะ มันจะยุบ มันจะเหี่ยว มันจะเฉา มันจะเน่าหรือเปล่า แต่เป็นเพราะว่าเราขุดมันขึ้นมา มันถึงมีปัญหา อ้าว แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าขุดมายังไง หน่อกล้วยมันดีไหม ถูกกระทบกระแทกกระเทือนมายังไง บอบช้ำมามากน้อยแค่ไหน แล้วใครจะมาบอกคุณได้ มันคือหนึ่งความเสี่ยงเลยของการที่คุณซื้อหน่อกล้วยมาปลูก แต่ว่าครูมีทางเลี่ยงให้คุณค่ะสำหรับความเสี่ยงอันนี้ นั่นก็คือคุณจะต้องเห็นกระบวนการที่คุณได้หน่อกล้วยที่คุณซื้อมานั่นเอง คุณอย่าลืมนะว่านี่มันโลกออนไลน์แล้ว ทุกสายตาจับจ้องไปที่โซเชียลหมด เพราะฉะนั้นความโปร่งใสความจริงคือสิ่งที่คุณจะต้องได้จากคนที่คุณซื้อมา มันหาไม่ยากหรอกความจริงความโปร่งใสอันนี้เนี่ย คุณอย่าลืมนะคะว่าของดีมันย่อมมีน้อย และถ้าคุณอยากได้ของดีจริงๆ มันก็มีให้คุณเห็นอย่างแน่นอน อย่างน้อยก็ Kasaetmontree ที่เราให้คุณเห็นตั้งแต่ขั้นตอนของการขุด จนกระทั่งไปถึงขั้นตอนแพ็คกล่องส่งของไปถึงคุณ และนี่คือหนึ่งคลิปวิดีโอที่เราจะให้ความจริงกับคุณ ว่าหน่อกล้วย Kasaetmontree ไม่มีอาการช้ำติดไปหาคุณแน่นอน เราการันตีด้วยการที่เอาหน้าเนี่ยออกมารับประกันกับคุณ ถ้าคุณเอาไปปลูกแล้วมันยุบมันเน่า นั่นไม่ใช่เพราะเราแต่มันเป็นเพราะคุณปลูกไม่เป็นหรือเปล่า ไปชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ลงเนี้ยต้องให้สะดุ้ง พอแทงปึ๊กอ่า
เออเออคำว่าสะดุ้งของพ่อแปลว่าอะไรเออ
นี่ไงแสดงว่ามันขาดแล้ว
อ๋อ
อ๋อ คำว่าสะดุ้งนี่คือศัพท์ศัพท์พ่อหรือศัพท์ชาวสวนหรืออะไร
เฮ้ยกับพ่อ
ก็คือให้มันขาดไง
ให้มันขาดไม่งั้น
จากแม่มันใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวถ้าเองไปงัดอย่างงี้เดี๋ยวเงาก็พังดิ
อ๋อเทคนิคนะจ๊ะเทคนิคหมายถึงคนขุดนะเขาจะรู้
เหมือนต้องได้จังหวะก่อนอะ
นั่นแปลว่าใช้ได้แล้ว นี่การขุดแบบถนอมที่สุดนะจ๊ะที่รักทุกคน
ฮะ ขาดจากอีแม่แล้ว เวลาแทงนี่ต้องให้หนอมสะดุ้งว่าก็ไม่งั้นมันเราไม่รู้ว่ามันขาดจากอีแม่ยัง
พอลงไปแล้ว เดี๋ยวต้องชิมเดี๋ยวต้องชิม ขุดเท่านั้นที่จะ อ่าได้ก็ขายหมูก็ได้นะจ๊ะคืนนี้ โอ้โหที่ที่กองไปอยู่เนี่ยนะ
จริง
นี่นะ
ว้าว
เอาไป
เอาดินออก